เล่าซะอยากเห็นฟอร์ม กาม่าเผยถึงปราการหลังคนใหม่บุรีรัมย์ ดิเกา อเล็กซานเดร์ กาม่า กุนซือใหญ่แห่งทัพปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ด เผยผ่านไทยลีกเซ็นทรัลถึงศักยภาพแข้งใหม่ของทีมอย่างดิเกา ที่คว้าตัวมาจากฟลูมิเนนเซ โดยกาม่าได้เผยถึงเรื่องนี้ว่า ผมเลือกส่งพวกเขาลงเล่นให้ฟลูมิเนนเซตอนที่ผมทำงานเป็นโค้ชในอะคาเดมี่ของที่นั่น และบางทีผมอาจเป็นโค้ชคนแรกของนักเตะ ทั้งสองคนเลยก็ได้ ฟลูมิเนนเซเป็นสโมสรใหญ่ในบราซิล และเป็นหนึ่งสโมสรที่ดีที่สุดสำหรับการพัฒนานักเตะคุณภาพ มันเป็นเรื่องที่ยากมากๆ ที่จะได้ลงเล่นในอะคาเดมี่ และถ้านักเตะสามารถสอดแทรกขึ้นชุดใหญ่ไปได้ ก็แสดงว่าพวกเขามีแนวโน้มเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมมากๆ ดิเกาเป็นกองหลังระดับท็อปในบราซิล เขาเป็นนักเตะที่มีประสบการณ์และจิตใจที่แข็งแกร่ง ซึ่งผมเชื่อมั่นว่าเขาจะช่วยพัฒนาแนวรับของทีมเราได้เป็นอย่างดี สำหรับดิเกาถือเป็นแข้งระดับตำนานของทีมยักษ์ใหญ่บราซิล อย่างฟลูมิเนนเซ โดยการครองสถิติเป็นกองหลังที่พังประตูมากสุดเป็นอันดับ 6 ในประวัติศาสตร์สโมสร ด้วยผลงาน 11 ประตูจาก 183 เกม